อ่ะพี่ป๋องเริ่มพี่ป๋องเริ่ม
ครับ
พี่ป๋องหน่อย
ถามพี่ป๋องนะ
ครับผม
ห้าคนอย่างเงี้ยห้าคนอย่างเงี้ยคนไหนคือสเปคพี่ปัง
ได้หมดเลยนะจริงๆ
พี่ไม่เลือกเลยพี่ไม่เลือก
เลือกหน่อย
ก็บอกแล้วว่ากินอะไรก็อร่อยครับเอ๋
ชอบหลากหลาย
บางทีไม่ใช่ของกินพี่ยังกินเลยครับเอ๋ครับ
ถ้าสมมติมีวันหนึ่งเนี่ยนะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินเข้ามาหาพี่แล้วบอกว่า พี่ปังคะช่วยด้วยค่ะหนูท้องกับพี่ท้องได้สามเดือนแล้วอย่างเงี้ย
อืม
อืม
พี่ทำไง
ก็บอกไปฝากท้องไงไปฝากท้อง
เอ้าแล้วพี่ไม่คิดจะตรวจเหรอว่าเป็นลูกพี่ไหมหรืออะไรไหมเกิดผู้หญิง
ผมรู้แล้วว่าไม่ใช่ไง ผมค่อนข้าง
ระมัดระวังตัวมาก
มากมากมากมีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะ
แน่นอนใช่ไหม
มีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นหมันใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ใช่เราเป็นหมัน
ไม่ได้เป็นหมันเป็นหมาครับ
แล้วชีวิตเนี่ยพี่แบบอยากมีลูกไหมพี่ถามจริง
เอาจริงๆเลยนะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเด็กน่ารัก แต่ว่าผมอะไม่มีน่ารักไม่พอเท่าที่ผมอยากจะมีอะ
ถ้าจะให้ดูดีหมายถึงว่าผมไม่พร้อมที่จะดูแล
อ๋อเหรอคิดว่าอย่างนั้น
แล้วพี่
แต่ว่าถ้ามีจริง
ไม่กลัว
ๆ ผมก็ทำได้
ใช่
ผมว่าผมทำได้
ใครก็ทำได้
ครับ
แต่หมายถึงว่ารับผิดชอบดูแลอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงดูได้ไหม
ถ้าทำถ้ามีก็ทำได้รับรอง
แล้วถ้าผู้หญิงแบบไหนที่ทำให้พี่ต้องหยุดมอง
คนที่รู้จักกันอยู่ที่คบกันอยู่เนี่ยก็โอเคแล้ว ถ้ามีบางเรื่อง
เข้ากันได้
เท่านั้นนะ
เราเรื่องมากหรือเขาเรื่องเยอะ
คือถ้าเกิดเขาอยู่ในรายการด้วยผมจะพูด แต่ตัวเขาไม่อยู่ผมไม่พูด
เดี๋ยวไม่แฟร์ใช่ไหม
น่ารักจังเลย
ทำเป็นไงทำเป็นไง
ถามจริงพี่ปังทำไมตอนนี้เนี่ยนะคะไม่เปิดตัวแฟนสักที
จ้ะ
นั่นสิพี่
ไม่ชอบเปิดเหรอหรือว่าไง
เคย
หรือผู้หญิงขอร้อง
นะเคย ก็เคยไปออกรายการด้วยกันเคยหนึ่งรายการครับ
ทำไมลอดหูลอดตาพวกเราไปได้
เขาเป็นใครยังไงเด็กกว่าหรือเปล่าหรือแก่กว่า
เด็กกว่าเด็กกว่า โอ้สิบห้าสิบหกปีมั้งสิบห้าสิบหกปี
โอ้โห
อยู่หมู่บ้านเดียวกัน อยู่ดีๆหมาเขาวิ่งเข้ามาในบ้านผมอะหมาใครวะ เราก็จับเราก็หาถามขับรถตามหานั่นนะเดี๋ยวก็ดีมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมากับเด็กที่บ้านเขาอะ
สวยไหมขาวไหม
สวยเลยขาวผมยาว
ปิ๊งเลยหมาเป็นแม่
เลยอะ
ในใจใช่ใช่เถอะใช่เถอะหมาน้องเถอะหมาน้อง
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่เลยหมาน้องเลย
แล้วไงแล้วไง
บอกเขาดีใจมากชื่อแพรวชื่อแพรว
ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้กี่ปีแล้วคะ
สักสี่ปีแล้วครับ
เคยมีผู้หญิงแบบพี่ปังคะหนูอยากจะแต่งงานแล้วหนูอยากใช้ชีวิตร่วมกับพี่อย่างเงี้ย
อืม
ไหม
ก็มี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 
แล้วพี่ไม่จริงจังอ่ะหรือว่าไง
ก็คิดอยู่อะต้องคิดเยอะๆหน่อย การแต่งงานน่ะต้องเสียสละมากทีเดียว ทั้งคู่เลยนะ ทั้งหญิงและชาย ก็ซึ่งก็เป็นเรื่องดีผมเข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องดีส่วนหนึ่งแต่วันเนี้ยผมก็ยังมีความสุขดีอยู่ ถ้าเราจะเสียสละกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาก็ต้องมีคุณค่ามาก
มากพอที่เราเสียสละ
ขนาดนั้นแหละผมคิดอย่างนี้อืม
มันไม่มันไม่ใช่แค่เสียสละนะคะพี่ปังจริง
ครับ
ๆ ชีวิตคู่มันต้องปรับทุกวัน
อืม
คุณพร้อมที่จะปรับหรือนะ
หนูอยู่ใกล้พี่ปังแล้วหนูขนลุกไง
ทำไมอ่ะหนูรังเกียจเหรอคะ
จริงไหม อยากจะถีบอยากจะถีบหน้ามันนะครับ
ปกติวุ้นจะนั่งหันหน้าเข้าแขกรับเชิญ
ครับ
วันนี้เอียงเอียงกันแท้เล่เลยน้องกลัวไงน้องกลัว
นี่หันหลัง
ผู้หญิงแบบไหนนะคะที่ผู้ชายอย่างพี่เนี่ยกลัวเห็นแล้วต้องเพ่นเลยมีบ้างไหม
ครับ
เออ
ผมไม่ชอบผู้หญิงก้าวร้าวเลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ควร
หวานหวาน
ก้าวร้าวกับซาดิสไม่เหมือนกันนะ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับผม
อ่า
แล้วอย่างพี่เนี่ยเจ้าชู้แบบนี้เนี่ยเคยโดนผู้หญิงหลอกปะคะ
โดนโดนครับ
บอย
เขาหลอกยังไง
เนี่ยกล้า
บอย
เขาหลอกพี่ยังไง
หลอกพี่
เขาบอกว่าแบ
ผู้หญิงบางคนเขาก็ชอบผู้ชายเจ้าชู้
ครับ ครับ
บางคนก็กลัวมากกับผู้ชายเจ้าชู้
ครับ
อืมอืม
พี่มีอะไรจะบอกกับเหล่าบรรดาเมียจ๋าบ้างไหมว่าควรจะควรจะทำตัวยังไง
ครับ
รับมือ
วางตัว
เออ
ยังไง
ยังไง
เออ
บอกผู้หญิงก่อนแล้วกันเนาะผมว่า ถ้าแต่งงานกันไปแล้วมีมีครอบครัวมีลูกกันไปแล้วเนี่ยนะครับเขาดูแลเราได้อย่างดีดูแลลูกเราได้อย่างดีดูแลทุกที่บ้านทุกอย่างได้อย่างดีถ้าเกิดสมมุติว่าอะไรที่มันแบบ
อืม
ไม่เห็นบ้างไม่รู้บ้างก็ปล่อยมันไปบ้างก็ได้
ค่ะ
นะครับนะครับก็อาจจะทำให้
สบายใจกว่าเยอะ
ชีวิตคู่เนี่ยราบรื่นขึ้น
อืมอืม
ส่วนกลับไปทางคุณผู้ชายถ้าแต่งงานแล้ว
อืม
มีภรรยามีลูกแล้วสิ่งที่เคยทำดูแลได้ทุกอย่างอย่างดีก็ต้องทำไว้เหมือนเดิมตลอดเวลาห้ามเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วก็ถ้าจะไป
เกเรเละเละ
<laughs> จะไปเกเรกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บเนี่ย เจ๋งจริงอ่ะ
ต้องอย่าให้รู้
ก็ต้องไม่ให้เมียรู้อ่าเห็นไหม
อย่าทำดีกว่าไหม
ต้องทำใจถูก
ไม่ได้เนาะ
หมายถึงผัวอย่าทำดีกว่าไหม
ดี ถูกต้องอันนี้คือดีที่สุดครับแต่จากประสบการณ์ที่เห็นในชีวิตเนี่ย
อืม
ไม่ทำไม่มี
ไม่เห็นมีใครทำเลยอ่ะ
แม่พี่อย่าพูดอย่างนี้สิมันก็ต้องมี
ไม่ไม่แต่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
บ้าง
โอ้โหจะโดนกระทืบไหม
แต่แต่เรื่องแต่เรื่องนี้ต้องยอมรับนะโอ้
เราพูดจากความจริงแล้วกันผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
หนูเชื่อพี่
สุดท้ายนะผู้ชาย
ครับ
อะยังไง
นะจะทำอะไรก็แล้วแต่หนิงเชื่ออย่างที่พี่ปังพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผู้ชายไม่มีวันหยุดแต่ทำอะไรเนี่ยต้องให้เกียรติผู้หญิง
ครับ อันนี้สำคัญผู้ชายสามอย่างเนี่ยหนึ่งในสามอย่างเนี่ยอย่าไปเอามันเลย
ต้อง
อืม
หนึ่ง
ทำร้ายร่างกายผู้หญิง
โอ้โหนี่
สอง
เห็นด้วย
ใช้เงินผู้หญิง
เอาเจ้านี่
สาม
นี่เลยข้อที่หนิงพูดไม่ให้เกียรติแล้วก็ดูถูก
อืม
แค่มีหนึ่งในสามนี่ก็ไม่เอาแล้วนะครับแต่ส่วนมากมันมีหนึ่งมันมีครบเลยครับผม
อืม วันนี้ขอบคุณพี่ปังมากนะคะมาแชร์ประสบการณ์กัน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมาจ้าจ๋ากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะกับสมาคมเมียจ๋าค่ะ
ค่ะไปก่อนสวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้